คือ
ตี 4นะเว้ยตอนนั้นอะ
เขาเรียกนะ ไม่ใช่ว่าผมเปิด2น็อกแล้วเราจะมัน ต้องบอกก่อนว่าอันนี้ผมก็ไม่อยากจะพูดงี้แต่ว่า ถ้าเกิดเขาอ่ะอาจจะเป็นเขาอาจจะเป็นบุรีรัมย์ถ้าเกิดไอ้ฝ่ายที่เราไปตีน่ะคือบุรีรัมย์แล้วผมเปิดน็อกได้2เนี้ยเหมือนกันยังไงเราต้องมีเสียคนหนึ่งพี่เฮ้ยแล้วผมหลุดไปเที่ยเนี่ย
เอาไอ้บอยบอย
เอ้า
เอา
บอย
ไอ้บอยเล่นบอย
ไอ้เหี้ยกำลังดิ่งเลยสัตว์
กูกำลังจะโดดแล้วเนี่ยไม่ได้ดูเลยว่าเป็ดหลุดไอ้สัตว์
หวยเอ้ย ไปบอยไปเกมเนอร์
อ้าว
บอยกูโดดเลย
เก็ต อ้าวสรุปเกมท้ายกูไม่ได้เล่น
เออ
ไม่แล้วทุกคนไม่มีใครก็กูก็ไม่ได้พูดอะไรเลย
แล้วกูก็เพลินเลยเฮียกูก็
วันบอก
เออกูเกมที่แล้วอยู่
ล่อนกำลังดิ่งเลยสัตว์
อ้าวเย็ดแม่
กูก็ไม่ได้สนใจเหมือนกัน
สงสัยเกมบอกไปไอ้เป็ดมึงไป training ยิงปืนกลซะไอ้ตะวะ เรียบร้อย
พอเป็ดทักนี่เป็ดทักคือแม่งกำลังจะโดดเครื่องแล้วกูเพิ่งมาเห็นชื่อแต่
เฮ้ย ร้อยเหงาเฉยกู ไอออกเจ็ดแม่
มัน มีคนหนึ่งช่องกูเว้ยใครก็ไม่รู้นะ
เออ
มาพิมพ์ โลเวอร์ยินดีต้อนรับตอนแรกเลยนะ กูก็อ่านแล้วก็ไม่อะไรแล้วไอ้ช็อตยิงคาในเกม3ที่กูตะโกนน็อกอะแม่งพิมพ์ว่าฟุกจัดๆกูแบนแม่งเลย
เออ
เอ้า
เย็ดแม่ แม่งเหมือนแบบ
พี่โบก
มาเพื่อตีอะ
ไม่อยากเฟซผมว่ะ
เอ้าไอ้บอกกูลืม
อี
กูไม่รู้ว่ามึงอยู่ไม่อยู่
โห
อ๋อ
โอ้เย็ด
อะไรวะน่ะ
อะไรวะเนี่ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้โบไอ้โบโอ้โหแล้วมึงดูวงด้วยโอ้โห
แล้วกลางวงเย็ดแม่เดี๋ยวไก่หายไอ้
โอ
ยัด
สัตว์เอ้
้เย็ดแม่กู
แม่
โอ้โห
พวกเราเหรอพี่
ไอ้เหี้ย
วงเราไอ้และไอ้โบไอ้โบอยู่เหนือสุดพี่อยู่ท้ายสุด
โอ้ยโบย
ป่วยอะไรวะเนี่ยบอกพี่ขอโทษ
ไม่ใช่โอ้ย
ไม่กูก็คุยเรื่องไอ้นี่กับไอ้กีนอยู่อะบ้านนู้นบ้านนี้
โอ้ กูก็นั่งขี้เพลินเลยไอ้เหี้ย
กูลืมทั้งมึงทั้ง เป็ด
แล้วกูหลุดด้วยโบ
โอ้โหใช่เหรอ
เออ
เออ
เฮ้ยเฮียมันก็ดูดิกูไม่ดู
แล้ว
ก็กูถึงบอกไงว่าไอ้โบ
ไม่แล้ววงเราแม่งกลางด้วยไอ้สัตว์
คือเมื่อกี้ไม่มีคนดูเลยไอ้โบคือ
เอาเรื่องมีคนลงแถวผมด้วยไอ้เหี้ย
โดนแล้วไอ้สัตว์โดนแล้ว
เอาล่ะไอ้เหี้ยความตาย
ไอ้เหี้ยกูรู้สึกผิดเลยบอกพี่ขอโทษจริงๆจากใจ ไอ้เหี้ยเอ
ไม่เป็นไรพี่ผม้น่าจะมองเท่งแล้ว
ย
คือไม่นะคือยังไงคือแต้มมันถึงแล้วก็เลยแบบสักหน่อย
มันถึงตรงไหนวะ
นะ
ไม่กู
ยังสุ่มเสี่ยงอยู่เลย
ก็ลืมว่า
ก็เกือบถึงไง
โบมันบอกว่าให้เตือนไอ้เหี้ย
ไม่ใช่หมายถึงว่าเกือบถึง40แต้มอะไรปะ
เหี้ย
ไอ้สัตว์ คือยังไงโทรเกมแล้วเนี่ย ไอ้เหี้ยกู
ตายแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยแป๊บนึง อยู่ไม่ได้แล้วไอ้สัตว์แถวนี้
อะไร
เดี๋ยวผมจะพยายามหาคิวได้สักคิวหนึ่งแล้วกัน
เออมึงเล่นของมึงไปเลยก็ได้ กูมีคูณ6เหลืออันนึงนะ เผื่อใครเอา ไอ้บอย
เออ
<laughs> แล้วกูมึงรู้อะไรปะ
เออ
กูไม่เห็นชื่อมึงด้วยเย็ดแม่กูต้องออกเกมเข้าใหม่ไอ้สัตว์
ใช่เหรอ
เอออ๋อเดี๋ยวอ๋อเดี๋ยวไม่ กูเข้าใจแล้วมึงอยู่ล่างสุดเลยเหรอ
อ่า
กูนึกว่ามึงอยู่เปกาโดอะกูเย็ดแม่
ไอ้เหี้ยก็กูก็ไม่ได้มองไงกูก็ดิ่งลงน้ำเลยแล้วพอพวกมึงบอกกูจะถึงน้ำอยู่แล้วไอ้สัตว์ไปแก
กูก็หาไปดิไอ้บอยเหรอ เย็ดแม่ formation mid game เต็มสุดท้ายสัตว์
ที่อะไรอยู่ในเกมสุดท้ายไม่ได้เล่น
โอ้โหนี่แผนอะไรของมิดเหรอครับเนี่ย
จากล่างสุดถึงบนสุด
กักวงกักวง
นี่มันคือแผงกัก
ทีน
กักวง
วงใช่ไหมฮะ
เราอยู่เปกาโดฟาร์มฟูไปเลยเพื่อน กูก็นึกว่าไม่เขียนชื่อไอ้บอยเย็ดแม่
ป่วยอะไร
เอ้ยเดี๋ยวกูไปเลยนะกูจะไม่ฟาร์มนะ
กูว่าน่าจะมีเส้นที่มึง
โอ้พี่
move อยู่เพื่อน
คือถ้าผมมีรถอะถ้าผมมีรถ
เส้นเนี้ยเส้นที่เรา
กูออกซ้ายแหละ
ใช้ move ปกติอะเพื่อน
ถ้าผมมีรถอะผมวัดใจไปเลยเว้ยคนอื่นมันอาจจะฟาร์มอยู่ไอ้เหี้ยแต่แบบไม่มีว่ะ
เออออกซ้ายก็ได้เพื่อน หรือว่ามาเส้นกูก็ได้เพื่อนกูคิดว่าปลอดภัยอยู่เส้นรถเพราะเส้นนี้เรา move ประจำ
เออมึงมาฟาร์มให้กูอะเราฟาร์มฟูเล่นเล่นไปกระโดดแล้วมันค่อยเคลื่อนเลยก็ได้มีแบบคูณปงคูณแปดเต็มเลยอะเพื่อนไอ้โบมาให้รอดน้อง
กูไม่ได้ฟาร์ม full นะกูไปเลย
เออมา
พยายาม
ก็ไปเอากับพวกมึงอ่ะ
มาฟาร์มที่พวกกูเออมาฟาร์มที่พวกกูไว้
เออเสือถุงยางให้ด้วย
พยายามไปให้รอด
ใช่นะ
กูแล้วกูกำลังลงคลิปป่าเอ็ดยัดแม่
แม่งเรามีคอนเทนต์จัดมึงคิดสภาพดิตอนที่ถ้าคะแนนต้องตามอ่ะ บอกเลยนะตึม กินกูบอกว่า
คูณแปดแล้วเก็บคูณแปดไว้ให้เพื่อนแล้ว
แล้วมึงหลุดได้ไงวะไอ้เป็ด
โอเค
ไม่รู้ก็คือจอกูไม่ได้ไปไงมันไม่ได้เดินไม่มีใครบอกไงกูก็อยู่แค่ตลอดเลย
อ๋อ <laughs> กูก็เหมือนกันภาพเดียวกันเลยไอ้เหี้ยนั่งขี้เพลินๆเกินห้ามใจ พี่โฟกยังไม่ทักมาไอ้เหี้ยดีไม่ได้ขี้สุด ไอ้เหี้ยเรียบร้อย
กูขาดทุกอย่างอะนะ
มีทุกอย่าง
เออมีให้มึงอ่ะมีที่ฟาร์มเยอะ
มาแค่สนามมวยมีทุกอย่าง
มีที่ฟาร์มเยอะ
มีทุกอย่างที่มึงอยากจะได้กิฟแท่งคูณสอง
เออบอกไว้ก่อนนะเผื่อแบบหาไว้ให้กูก่อน
คูณแปด มินิเกาะสองหมวกสอง
มึงว่ามึงจะมาถึงปะบอย
ถึงนี่
เออเอาดิ
อ่ะแล้วเดี๋ยวกูรวมของมาให้ที่มีพอแล้วกัน
เรื่องการขับรถเรื่องประสบการณ์กูไม่เป็นรองใครอยู่แล้วไอ้เหี้ย
อ่า เอาให้ถึงนะ
อย่ารถฟอร์มดิไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยผม อยากได้รถว่ะ
ใจไม่ ใจเต้นตุบๆมาเป็นกลัวยันเจ้
ไอ้บอกไม่รอด
ถ้าผมมีรถอะว่ายังไงผมก็รอดเตรียมยาเยอะๆแล้วขับจุ่มขอบผมไปได้อยู่แล้ว
หลบ
ก็คือผมพยายามหารถอยู่ตรงนี้มันมีจุด
ขับมาพวกพี่รอเรื่อยๆ
drop รถอยู่ผมจำได้ไอ้เหี้ยรถตรงถนนนะพวกเหี้ยนั่นเอาไปหมดเลย
เดินลงกับน้ำกูดรอปไว้ให้ทุกอย่างเลยกระสุนเขียวก็ลองวิ่งหาเอาข้างในนี้เต็มเลยโฟเต็มเลย drop ไปหมดละ
แค่นี้เหมือนจะรวยนะ ไม่
กูขับ buggy ด้วย
เบลมอสฟัดกันละที่
กลางแมป
พาวเวอร์กิจ
แถวกลางแมป
เฮ้ยถ้ามีคนดักกูยังไงกูก็ตายโฟก
พาวเวอร์กิจพาวเวอร์กิจเลย พาวเวอร์กิจเลย
กูขับ buggy ด้วย
เออ ได้อยู่เพื่อน ถนนเส้นหลักเลยป่ะ แค่ตรงนี้เพื่อน
เออกูขับเส้นหลักเลยกูขับเส้นหลักเลย
mark 3 ที่กู mark อะ mark 3อะตรงนั้นสุ่มเสี่ยงสุด
รุ่นใหญ่เขาขับกัน
สวยบอย
วัดใจไปดูรถร้อยละไอ้เหี้ย
แม่บอยรอดว่ะ
ของจ เฮ้ยขับลายนั้นได้สบายอยู่แล้วพี่บอยอีกาไปตายนี่ เอ้ยอีกาไปซัดใครเขาเราไม่ใช่เหรอ
จักรูจักรูจักรู สรุปรถชนคว่ำรถระเบิดตาย อุ๊ยชนจริงไอสัตว์
คอนเทนต์คอนเทนต์ เดี๋ยวคอนเทนต์เนี่ย
เอ๊ะไม่ได้ถามเพื่ออะไร อ่ะขับไปเลยบอย ชั้นสองเพื่อนด้านฝั่งซ้ายจอดตรงหน้าสนามมวยเลยเพื่อนมีรถกระบะให้ใช้ด้วย
อุ้ย เขาเจอรถตัดตัวเอง
ขับมาขับมาบอก
เดี๋ยวผมหายาเยอะๆก่อนเดี๋ยวจุ่มวงไปครับ
กูดับของไว้ให้บอยกระสุนเขียวอะไรครบเลย อ่ะดับไปหมดละขึ้นมาเก็บเอง
โอเค โอเคโอ้โหกูยังไม่ได้ warm เลยอะ
ขึ้นมา ชั้นสองฝั่งซ้ายวิ่งไปตรงๆเจอทุกอย่าง ยกเว้นพวกปืนกลต้องไปวิ่งหาเอาของแต่งต่อให้บางส่วน
คูณหกอยู่ที่ปั๊มกูอันหนึ่ง
คูณแปดมีแล้ว
โอเค
เอ็ด
เดี๋ยวกูช่วยหาปืน
อะ
ฮะ
ฮะ เดี๋ยวช่วยหาปืนกล
<laughs> แล้วพูดแล้วชะงักทำไมฮะโหล
เมื่อกี้ เมื่อกี้กูพูดที่อะไรวะ
ไม่กูมันมึงชะงักไง
ชะงักเหรอ
เก็บ
จบแล้ว
น้ำมันเก็บน้ำมันไว้หนึ่งถัง
เอากิฟแท่งไหมเอากิฟแท่งไหมไปเก็บไปให้อีกโป๊ะป่ะ
มันจบแล้วเป็ดปืนกล
ได้ก็ดีเพื่อน
คาสิโนฟาร์มไปยัง
คาสิโนฟาร์มแล้วเพื่อนเหลือใจเหลือฟาร์มแล้วฟาร์มแล้วมึงไปฟาร์มใจเย็นก็ได้เพื่อน
คาสิโนยังไม่ฟาร์ม อ๋อโอเค
ใจเย็นไหนอะ
ใจเย็นยังไม่ฟาร์มใจเย็นใหญ่
M4 อยู่นี่นะบอย
ใจเย็นใหญ่
โอเคไปเอา M4 เอา
หัวเปล่า อ่ะกู drop เออ เนี่ย
กูจะได้ warm ด้วยไอ้เฮีย
มันหนึ่งถัง
ไอ้บอยระวังตรงเขาเพราะว่ากิจด้วยนะเดี๋ยวกู save ไว้คันนี้ก่อนดีกว่า
แอมไรดี
ไม่กลัวหรอกควาย
ไปดีกว่า
M4 อยู่ไหนอะ กิน
บ้านสีแดงบ้านสีแดงบ้านชั้นเดียวเพื่อนเข้าไปเจอเลย M4
มี SLR ป่ะวะ
ไอ้สว่างไม่เจอ
เอ้ยได้ว่าแป๊บนึงนะกูกำลังเหมือนแบบว่ะ
แต่เราต้องรอไอ้โบก่อน
ต้องรอออกอะไรพี่เดี๋ยวผมหาทาง
ไม่รอได้ไปของ
พยายามเดี๋ยวผมพยายามหาทางไป
โอ้ยข้างบนตีกัน
อีกาตาย
อีกา
ใช่ใช่มันไฟกันนานแล้วมันไฟกันนานแล้วอีกากตี้เบลมอสเบลมอสเสียไปหนึ่งแล้วอีกาเสีย1 3 3เท่ากัน
กูอยาก warm ไหวเฮ้ย
กินกิฟทิ้งกิฟแท่งไปเลยกิน
เฮ้ยน้ำใจอะเฮียอะไรวะเก็บมาให้เอ้ยซอยตรงกูบอย
แล้วให้
มี cheek pad ปะ
พิกแพด
ไม่มีเพื่อนขาดเหมือนกัน
ยังไม่มีวะแต่ไอ้ซอยอยู่ตรงกู
โอเคเดี๋ยวไปเอา first aid กูมีแค่อันเดียวด้วย
กูมีหกอัน
เฮ้ยเอกกูมีหก
ไม่มีตู้กดน้ำเหรอวะ
เฮ้ยมึงมาหา
ไม่มี
เฮ้ย
กูมา
พี่โหมดอีสปอร์ตไม่มีตู้กดน้ำ
มึงมาหากูมาเดี๋ยวกู drop first aid ไปให้ด้วย
แป๊บนึง
ค่อยไปหาเพิ่ม
กูว่ากูจะหาแล้ววะเมื่อกี้
อยู่ในสนามมวยตรงนี้ drop ไปสองอันกู drop ไปแล้วนะ drop ไปหมดแล้ว
ตรงไหน
วงอัปเดต
สนามมวยฝั่งกูปล่อยเลยค่อยเล่นเลยเนี่ยฝั่งกู
โอเค วงอัปเดตแล้ว วงไปหาโบว่ะ
ทางนี้ไปได้นะ
ไปได้ใช่ปะ
เออ
เออ
มึงรีบไปเก็บ
เอา
อ่ะพี่
ของเออไปเถอะ
ดิมึงสั่งอะไรเพื่อนมึงสั่งอะไรเพื่อน
อะไร มาใช่ไหม
เห็นปะเนี่ยอ้อม
อ่ะ
โอเคเก็ต
อ้อมอ้อมเดี๋ยวกูไปเอาของก่อน
อ่ะ
ตัดเอ้ยกูก็จุ่มวงตั้งนานคือจะไปตรงนั้นใช่ไหมพี่
ได้ เราจุ่มวงวะเพื่อนบอยเราจุ่มวงวะ
ไม่จุ่มไม่จุ่มไม่จุ่มไปตามทางกูเลย
โอเคโอเค นาทีหนึ่ง
พี่จะโผล่ตรงนั้นถูกป่ะหรือ
เฮ้ย
โอ้
ได้หาทางไป
บอมอสตายหมดว่ะตี้เซ
เราช้าว่ะ
เลอร์อีกาตายหนึ่งปะ
ใช่กันได้หนึ่ง
ไม่ใช่อีกาตายหนึ่งเพื่อน
เอลอาอยู่ไหนกิน
อ๋อมาทางไกล
SLR อยู่ตรงสนามมวยตรงกูเพื่อนมา
ไปเลย
อยู่ด้านซ้าย จอดตรงนี้ด้านหลังเหรอ
เฮ้ยกูว่าเราไปเลยดีกว่าว่ะไปเลยดีกว่า
กูไปเช็คตัวเองก่อน
ช้าแล้ว
กูต้องไปเอารถว่ะเฮีย
โอเค
เว้ย
พี่เปียวรถ
ไอ้
บอยกูมีกระบะ
โบเจอกันตรงนี้เราจะไปตรงไหนวะให้โบมาเจอข้างบน
เอามึงเอาคันนี้ไปกูเอากระบะไปใกล้
ข้างบนข้างบนเจอข้างบนให้โบเจอข้างบน โบตรงนี้น่าจะเล่นได้นะโบเออ
โบเจอข้างบนโบ
อ่ะพี่รู้เรื่องครับพี่
กูไปเอา SLR ก่อนไฟโฟมันช้าพอดี อยู่ฝั่งนู้นใช่ป่ะกิน
ใช่ใช่ใช่
ชั้นไหน
ชั้นหนึ่งเพื่อนห้องขวาเข้าไปเลี้ยวซ้าย
เข้าไปเลี้ยวซ้าย
เข้าไปเลี้ยวซ้าย
แล้วก็ห้องนี้เลยเหรอ
ห้องอีกฝั่งดีบอย
โอเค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 
เออ
ไปเลยไปเลยไปเส้นกูอ่ะ
โอเค บอยมึงเอารถดอมไปนะกูกระบะไป
โอเค
เนี่ยรถดอมกูจอดไปให้ข้างหน้าเลย
โอเค
ตามกราฟไว้นะ
เออ เราไปช้านิดนึงอ่ะซ้ายสุดๆอ่ะอาจจะมีคนแต่ถ้าขึ้นสูงเลยอ่ะไม่เจอแน่
มาน้ำก่อน
วงยังกระจอกอยู่นะถ้ามันอุบิเหตุยังไงปั๊มออกนอกวงไปเลยก็ได้
เออ ไอ้เหี้ยกูลืมขอ first aid ว่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปขอข้างใน
เก็บไว้อยู่เก็บไว้อยู่เก็บไว้อยู่ อ่ะรถดอมเห็นยัง ขับมาเจอเลย
เว้ย
ขวามือมึงบอยขวามือมึงรถดอมอ่ะเออ
เนินบัก เปิดให้แล้วกัน
โหเจอไปทางเนาะ
บุรีรัมย์ตายหนึ่ง
อาจจะถึงนะ แล้วก็ QC ตายไปหนึ่งพี่ แลกกันไปอ่ะน่าจะบวกกันอยู่อ่ะ ไอ้เหี้ยเส้นผมอาจจะมีคนนะ
โอเคไม่เป็นไร
ไม่รู้ว่ามันไปไหนเหมือนกันผมไม่
ก็ดูให้หน่อยมาดูจากแถบบนให้หน่อยตรงไหนมีเสียงมีอะไร
คือ โอเคพี่ตรงนี้มีรถ
เราได้ตายเราได้ตาย
ร้อยรถร้อยหายไปแล้วคันหนึ่ง
QC น่าจะซ้ายโซนขวาปะ เฮ้ย ระวังระวังเปล่าเปล่ากูเฮ้ย
อะไรโฟก
เออวะ
เฉยกูฟังผิด
ถ้า QC ซัดต้นขวาผมน่าจะตัดลายนี้ได้เดี๋ยวผมขึ้นไปดูก่อน
ไม่มีอะไร QC ซัดโซนขวา
ไปดูคาร์เตอร์ฟาร์มก่อน
เดี๋ยวกูไม่รู้ซ้ายถนนแบบบอยเดี๋ยวจะได้
โอ้ดีนะพกถังน้ำมันมาด้วยไอ้เหี้ย
สวยบอย งั้นอาจจะต้องนอกวงนิดนึงว่ะเพื่อนหรือจะซัดมอนเตเลยป่ะบอย
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่กูอยากได้เนี่ยอยากได้ข้างบนน่ะ
อะไรนะบอย
กูว่าแซดมอนเตได้อยู่นะวงกินแล้วน่ะเราไปแซด
เออเนี่ยแซล่าขวา
แซดมอนเตเลย
ไปเดี๋ยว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 
เออหักขวากลางทุ่งอ่ะ เนี่ยขวากูเนี่ย
ตรงนี้มีคนตรงนี้มีคนเราแต่เราจะขึ้นมาข้างบนนะเราจะขึ้นมาข้างบน
วงมันยังกระจอกอยู่เว้ย บุรีรัมย์เหลือคนเดียว
ขึ้นไปข้างบนไหนบอย
mark แล้ว mark แล้ว ก็คือเราจะออกซ้ายไปเรื่อยๆเลย
แล้วออกซ้ายเนี่ยตรงนี้ต้องจุ่มนิดนึงตรงนี้ต้องจุ่มนิดนึง มีคนยิงมามีคนยิงมาออกซ้ายมาเรื่อยๆเออ
เออก็ไอ้ตรง mark เขาเมื่อกี้ไงที่ยิงกู
ตรงมาส้มผมไม่เห็นคนอ่ะผมไปก่อน
ออกซ้าย เนี่ยจุ่มตรงนี้รอดแล้ว
โอเค
ถ้ามันมีคนออกมายิงผมแสดงว่าตรงมากับตี้มี
ระวังเนินระวังเนิน
บอกตัวเองกับพวกมึงอ่ะกูมอไซค์ ไม่ไหวบอกนะเพราะกูรับพวกมึงได้
สบาย
โอเคสบาย
ไม่ต้องห่วงเลยสบายวงเนี้ย
ถึงได้ปะไอ้โบ
ผมถึงพี่
วงอัปเดต วงอัปเดต
เลี้ยวเข้าเอลโปโซเลยเดี๋ยวเอลโปโซต้องออกวงแบบเนี้ย เราเข้าเอลโปโซก่อนเลย
โอเค
ถึงของผมแล้ว
เข้าไปเลยไม่มีคน
อะไรนะ
เข้าไปเลยไม่มีคน
เออ
เขานี้ก็ไม่มี เนี่ยขึ้นไปเล่นตรงนี้ได้หมดเลยแถบกูอ่ะเออขึ้นไปเล่นกราฟกูก่อน
โอเค
สัตว์เออแทนที่จะได้เริ่มเล่นดีๆ <laughs> ต้องอ้อมไอ้สัตว์
น้ำมันกู3 ขีดแต่ได้อยู่ถึง
ถ้าไปไม่ได้ก็มา
โบดูที่ต่อให้ดีโบ
ผมกำลังพยายามไปดูในวงอยู่ครับพี่
กูขอปั๊มยาทีหนึ่งต้องปั๊มยาทีหนึ่ง
ถ้ารถผมแม่งไม่ใช่รถดอกแม่งจะง่ายกว่านี้ไอ้เหี้ย
กีรีบไปหน่อยเดี๋ยว5แล้ว2ที่ต่อเพื่อน
โอ้ไอ้เหี้ยเอ้ย
กิน first aid มีกี่อันนะ
มีหก
drop ที
อ่ะกูตอบไว้ในหลุมเนี้ยไอ้บอสไอ้
เออ drop เลย
เฮ้ยพี่เขานี้ผมยังไม่เห็นคนครับเขาเนี้ย
ไป ถ้าไปได้ไปเลย
อย่า
พก
เฮ้ยแต่มันมีรถจอดห้องน้ำว่ะแต่ไม่เห็นเอ้ยมีคนเดียวอยู่ตรงห้องน้ำเลย
กูปั๊มยา5 วิพร้อมเลยไอ้โฟกไปกูดีกว่าโฟก
โหเล่นฝั่งนี้ไม่ work ว่ะ
โฟกไปกูดีกว่าเออ
โบดูแถบนู้นให้ดีดิ mark 5
ต้องเข้าไปอีกพี่ถ้าจะดูอ่ะเดี๋ยวผมเข้าไปอีกให้
เออเอาอีกเอาอีกเอาอีก
ต้องเติมน้ำมันก่อน
บนนี้ก็ได้เพื่อน
อ๋อ รถกูเป็นเหี้ย
แถบซ้ายมันน่าจะโล่งๆอยู่
อีกทีวันนั้นมึงพากูความนะพับบิกอะเอาดีๆนะเพื่อน
เฮ้ยสบายสบาย
ความไว้ใจมันให้ได้แค่ครั้งเดียวนะ
เออทัสมี
โอเค โอเค
กลายเป็นกูสเกลไปเลยไปโดยปริยาย
ไม่ประเด็นคือเรามาเจอได้ไง
เอาดิ
จากล่างสุดแล้วบนสุดอะยัดแม่
เอาเรื่องผมขอดูก่อน เหมือนจะไม่มีนะพี่มาห้าเฮ้ยมาห้ามีคนพี่บอย
ที่ไหน
กี่ตัว
ผมเห็นสองคันรถสองคันเห็นคนสองประมาณสองคน
มันจะมีพื้นที่ว่าบ้านว่างให้เราทิ่มมาวะ
เฮ้ยห้องน้ำเนี้ยมันไปแล้วอ่ะผมว่า
ตอนเราดี
พอไปเล่นได้นะเว้ยอย่างเงี้ย
บ้านนี้ได้อยู่ว่ะบ้านนี้ได้อยู่ว่ะ
เออผมเห็นแค่มอไซค์คันเดียวเอง
เอาบ้านนี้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 
โอเคมา
โอเค
ครบ
โอเคเพื่อน
ขับไปด้านหลังนะด้านขวาได้อยู่
โอเค
เดี๋ยวกูดูให้เดี๋ยวกูดูให้ไปเลยไปเลยกูจุ่มให้ก่อน
อย่างนี้ป่ะบอยอย่างนี้ป่ะตามกราฟกูป่ะ
มีตัวหนึ่งนะมีตัวหนึ่งนะมีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่ง
ตรงไหนพี่
ตรงเนี่ยตรงฝั่งนี้เลยตรง mark 5กูเลยมีตัวหนึ่ง
ต้องฆ่าโบ
กินแซงเข้าไปเลยได้ป่ะ
มันข้ามกลับมันข้ามกลับ
หนีเหรอ
เอ๊ะ
เออมาข้ามมันหนีมันหนี
โอเคงั้นก็น่าตัวเดียวที่หนีไปกราฟ
มาซ้อมมา
กินมาเช็คชั้นสองกูดิ
เออ
บนเขามี
เฮ้ยเห็นแล้วบนเขาเฮ้ยโป๊กพี่
เจ็บละเขาอ่ะโดนผมไปสองนัด
มันถอยแล้วมันถอยแล้วมันถอยแล้ว โป๊กกูจะ save รถว่ะโป๊กมึงมาขับรถไปนึงเนี่ย
เซฟดิ แป๊บนึงกูพยายามค้ำไม่อยู่
เออกูจะให้มึงมาขับตรงเนี้ยบนเขามายิงกู
บนเข่าน็อกบนเข่าน็อกบนเข่าน็อก
สโมกได้ป่ะเพื่อน สวยบอย
สวยครับพี่
เฮ้ย mark สามมีป่ะ mark สามมีใช่ปะเฮ้ยมาสตาร์ทรถว่ากินมันจะหนี
เออรู้
กูจะไปตัดมันแป๊บนึง
สองคันโป๊ก
ขับหนีน่ะ
อุ้ยเฮียวงแรง
หนีแล้วเพื่อน ไม่หนีว่าแค่ตั้งรถ
ไม่แค่เคลื่อนรถ
เฮ้ยหนีไปคันนึงหนีไปคันนึงหนีไปบ้านนี้คันนึงมาสามมันโดน
เฮ้ยเราไปจอดตีเขาแทนตรงนี้ได้สุดท้ายอ่ะเราเล่น mark สี่ได้เพื่อน
หัวแตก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 คนขับหัวแตกเจ็บโคตร
ตรงไหนทีมได้อะไรได้เล่นเลยนะกู
mark สาม mark สาม
เออรู้แล้ว
อยู่ไกลกูอยู่ไกล
mark สามฟัง mark สามสองตัวเจ็บมากมันต้องปั๊มยา
เอาไหม
พี่เดินไปตี
เพื่อนมันไปแล้วอ่ะ
ว่าไง
ฟังเดินขึ้นไปตีเขาเนี่ยง่ายสุด เนี่ยผมค้ำได้หมดเนี่ยหมาเขามาส้มเนี่ย
ใช่ ไม่
จะน็อกน็อกหนึ่งเฮ้ย
สุดท้าย เอา
แบบ mark สาม mark สาม
รู้แล้วพี่รู้แล้วพี่ดูก่อนมาร์คส้มเนี่ยเราเล่นง่ายสุดเราไม่จำเป็นต้องไปแทงเพราะบน
mark สามน็อก เราโอเคเราแจมได้แล้ว
ใช่ก็
เขามันมีคนอยู่ตรงนี้มันเปิด
ไม่
เรา
ผมอยู่เลยเนี่ยมาร์คส้มเนี่ย
บอยมันออกไปหมดแล้วเพื่อน mark สามออกไปหมดแล้ว
เอาไปดิก็ไปดิ
ใช่มาสามมาแทนมาสามมาแทน
ไปดิ เออไปเลย
ผมค้ำได้เดี๋ยวผมไปคนสุดท้ายขึ้นไปก่อน ไปถึงเนินของมันก่อนก็ได้พี่
ไปก่อนกูยิงฟรีแป๊บนึง
เนินเนี้ย ไอพวกเนินเนี้ยมันถอยไปอยู่ตรงนี้แล้วไปอยู่ห้องน้ำนี้แล้ว
เอา mark สามเอา mark สามเอา
rotate นะ
mark สามพอเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องรับเขานี้โบเราต้องรับ
ใช่ต้องหลัง
โอเค
เขาขวา
ก่อน
งั้นเก็บรถก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยขึ้นไปตีทีหลังตามนั้น
สองตีบวกกัน
กูหันมาดูหลังบอย
นี่นะ mark สามกลางวงสองตีบวกกันซ้ายกับขวาเดเหลือสามคน
เข้าใจ เราแค่รับหลังไว้ได้เลยข้างบนเขายังอยู่เลยเพื่อนตรงห้องน้ำเนี่ยห้องน้ำข้างบนเนี่ย
โอเคแค่นั้นแหละ
พอนา mark สี่เรารับหลังก่อนเว้ย
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะกูยิงหายิงฟรีก่อนแป๊บนึง
เออ เราฆ่าหลังเสร็จก็คือจบเรามัน easy
มันขึงกันตึมเลย
ไอ้เขาตรงที่เรามาตอนแรกเดี๋ยวพี่มาไว้ให้ก่อนคือตรงเนี้ยเราไปแทนได้เพราะมันไม่มีคนถ้าเราฆ่าหลังจบก็คือจบเรา
เหี้ยศูนย์ AK จะหมดไวสัตว์
จำไว้ที่แหละคือที่ SAT ที่พี่บอยยิงน้องบนเขา
โอเค
ตายป่ะบอยได้คิวป่ะล่ะ
ได้คิวแล้ว
เฮ้ยขอบเขาเดี๋ยวมีรถจอดขอบเขาที่เดิมเลยที่เดิมเลยตรงนี้ mark สี่ mark สี่ประมาณ mark สี่เห็นไหมเห็นไหม400 เมตร เห็นนะ มันคือตี้จากบนเขามาส่งมาก่อนตัวเดียวตัวที่สองมาแล้วขับรถมาจากขวามือสุด
เห็นแล้ว
มาไปเรื่อยๆเพื่อน
ปล่อยแล้วกันที่ไกลเกิน
เหมือนกูจะได้ฟรีแป๊บนึง
ไม่มีชิคแพด
มีสองตัวนะที่ขึ้นไปตรงนั้นแล้วก็มีรถมาจอดตรงนี้ด้วย
มาร์คสาม
เฮ้ยไอ้เหี้ยตรงนี้ยิงฟรีเห็น
ตรงนี้
ขอหลุม mark
ปะ
มาร์คให้อีกที
สี่เห็นแล้วบอยเห็นแล้ว
พี่บนเขามันไปหมดแล้วป่ะ
มาโดนตีมาโดนตีมาโดนตี
ให้ผมส่งผมขึ้นไปก่อน
กูขึ้นมากระโบกูขึ้นมากระโบ
จะน็อกน็อกหนึ่ง mark สามน็อก
สวย
mark สามน็อก
เข้าใจ
ในหลุมในหลุม
โบฟังพี่นะตรงหลุม mark สามอะเราวิ่งไปเรากำเนิดปลาได้มันจะเป็นหลุมที่มีรถจอดเต็มเลยเว้ยโบจะเห็นเลยมี smoke เออชะโงกหัวไปจะเห็นเลย
เห็นแล้วพี่เห็นสโมองแล้ว
เออโอเคตามมันโบ
ระวังตัวใกล้ระวังตัวใกล้
มันน็อกอยู่ตัวหนึ่งนะมันน็อกอยู่ตัวหนึ่ง
เข้าใจละ
หมดเย็ดมาก โอ้แก๊สหมดอีกไอสัตว์เอ้ยน้ำมันหมด
โฟกข้ามมาได้โฟกข้ามมาหากูได้
เออกูวิ่งอยู่เพื่อน
ระวังในหลุมนะ
ทุบแล้วซิกแซก
ระวังหลุมซ้ายเราเนี่ยพี่
ครับพี่มองให้
ไม่เป็นไรให้
หลุมมีมอเตอร์ไซค์จอดอยู่แต่ไม่มีคนโบเรายิงฟรี
มันชุบไป เอาไม่ได้ไม่ต้องฝืนนะเว้ยก็แค่รอ
เออเข้าใจเข้าใจ
พี่คีนซ้ายยิงระวังด้วย
ไม่ถ้ามันยากถอยนะเว้ย
เข้าใจกูปล่อย
โบดูซ้ายเพื่อนหน่อยโบเอ้ยไม่ใช่ไอ้โฟกมากราฟกูกราฟกูกราฟกู
ซ้ายไหนเพื่อน ได้
อย่าให้มันขึ้นมาตบเพื่อน
มันรอหลังเราเหรอวะโบให้
กูต้องขึ้นมาเพื่อน
อย่าให้มัน
โบดูไว้โบดูไว้เดี๋ยวพี่ดูซ้ายให้
ใช่ใช่ มันยากพี่ดูซ้ายไว้แล้วเราขึงแค่เข่านี้ก่อน
พี่ดูซ้ายให้
ถามมันยิงผม
สบายสบายเราขึงได้เราขึงได้
ยิง
โอเค
สวนผมมา
เออ
บ้านยังขึงกันอยู่เลยบ้าน mark สามเนี้ย
เราเล่นได้สบายสบายเลยเพื่อน
เอ
กินสุดเอเคมีป่ะใครมีสุดเอเคบ้างวะ
เชี่ยกูอยากได้ cheek pad
ไม่มีไม่มีมึงเช็คที่บ้านดิ
สัตว์เลย กูมีต้องกูโหกูมีเยอะมาก
กูกลับไปก่อน
เออในบ้านมันเยอะ
เดี๋ยวกูจะพูดอีกทีนะบ้าน mark สามคือยังมีสองตี้ที่ขึงกันอยู่นะ
ไปมาร์คสามโอเค
เอ
โอเคเออ
แล้วกู ลองไปหาแจมก่อน
เป็นเดย์กับอีกตี้หนึ่งกูไม่แน่ใจ
โอเคเข้าใจแล้ว
นี่ เก็บไป45นัดพก
โอเคโอเค บอยไปเล่นเพื่อนนี่กู drop แล้ว
ไอสัตว์
โอ้ยสวย mark สองมีตัวเดียวพี่แล้ว
โอเคเดี๋ยวเราอาจจะเก็บตก mark สามได้ปะ mark เนี่ย
ถูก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 
จาก mark สองอะ
ใช่ใช่ใช่
ถูกถูก
และเก็บตกไว้เก็บกูก็ได้วะ
พี่ช่วยกันยิงก็ได้เดี๋ยวผมดูเองฝั่งเนี้ย
เออพอ mark สามมันต้องเคลียร์กันอยู่แล้วอะ
เราแค่ถึงอ่ะบนเขาเรา easy มากเลยเว้ย
บนเขาเก่าเราไม่น่ามีแล้วปะ
ไม่มีแล้วบนเขาเก่าลงหมดแล้ว
โอเคเพื่อนกูจะได้ไม่ต้องระแวงมาก
กูดูให้โฟกกูดูให้
ก็พี่อยู่กลางวงเหรอ
เอ๊ะเดี๋ยวหาไม่
ใช่ไม่
ไม่กลางครับขอบขอบเลยแต่
อยู่ขอบขอบขอบ
ขอบแต่ว่าเฮ้ยเนี่ยมาช่วยจุดกูคนหนึ่งได้ปะจุดกูเนี่ย
ว่า ขอบเฟี้ยวอะ
ช่วยจุด
เฟี้ยวๆเลยเออเนี่ยมันรับบ้านฟรีเลยเพื่อนเออไม่รับบ้านเนี่ยเพื่อน
หายิงฟรีเหรอ ได้กูเอง
บ้านมาร์คสามอ่ะเออเฮ้ยเขามาเขาหน้ามาตามเสียงปืนตามเสียงปืนกูถอยละตรงเดินห้องน้ำครับเดินห้องน้ำเดินไปลึก
แล้วบอกประคองโกลเด้นแคทไว้นะ
บวกกันยับเลย
ไม่ได้โฟก
เนินนี้เหรอห้องน้ำนี่เหรอ mark สาม
ใช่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 
ใช่ใช่มันอยู่ตรงนั้นตัวหนึ่งอยู่แล้วพี่
ใช่ใช่ เดินไปลึกมากไม่ได้
โบท แถวๆนี้มีตัวหนึ่งนะรู้แล้วใช่ปะแต่ตัวสองตัวเลย
อ่ารู้แล้วรู้แล้วตรงนั้นนะกูกับโบเห็นแล้ว
โอเค
ตรงหน้าผมอ่ะมันขึ้นไปซัดกันแล้วนะบ้านอ่ะมันขึ้นไปซัดกันเลยอ่ะ
กินมันมีสิทธิ์จะช้อนซ้ายปะวะ
ห้องน้ำโบอยู่ห้องน้ำสองสามตัวชาร์จกันโบหนึ่งนัดสองนัดเจ็บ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 สามตัวโบขึ้นไปสามตัว
กิน
ระวังตัวใกล้นะ
เอ
กินแคร์หน้ากูก่อนดีกว่าเพื่อน
อ่ากูหาอยู่
ได้ไหมถ้า แป๊บนึง
ไม่ใกล้ๆไม่มีใครโบไอ้โฟกมีแค่บ้านเว้ยบ้านมาสามอ่ะ
มันอาจหมู่บ้านมันอาจจะคือลักไก่โอเคเดี๋ยวกูดูให้โอเคโอเค
ใช่ใช่ใช่มีแค่บ้านเพื่อน แต่ตัวกูเล่นได้หมดเลย
อ่าฮะ
แต่หลุมหน้ายังไม่ได้เช็คนะเนี่ยหลุมที่เป็นหลุมใหญ่ๆหน้ากูเนี่ย
บ้าน ยังมัน ต้องยังไม่เคลียร์กันดีวะเออนี่ไงสมองแล้วบ้านจะวิ่งกิน mark สามเพื่อนยิงฟรี
กูดูอยู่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 
ต้องให้กูไปช่วยไหม
mark สามยิงฟรี
โบดูขวาคนเดียวได้เปล่า
ได้พี่ easy
โอเคเดี๋ยวพี่ไปช่วยพวกโฟก
ไปเลยไปเลยพี่เดี๋ยวผมดูตรงนี้คนเดียว
อยู่บ้านขวาด้วยมั้ง
มันเปิดหัวกูกูต้องปั๊มน้ำ
เออไม่ต้องรีบ
mark สาม mark สามจะข้ามแล้ว
ไอ้เหี้ยฝั่งขวาแม่งบวกกันหนักมากอ่ะ
บอยระวัง snipe นะเพื่อนบอย
โอเคกูจัดให้
กูอยู่ริมอยู่ระวัง โอเคเตรียมแล้วมันเตรียมมาแล้วเตรียมแล้วเออ
กูในสุดไปโลกหนึ่ง กูในสุดไปโลกหนึ่ง
ออกหลังบ้านตัวหนึ่ง mark สามยังอยู่ตัวหนึ่ง ออกซ้าย หัวแตก ต่อบ้านตะฟาง mark สามสองตัว mark สามสองตัวหัวแตกหนึ่งตัว
ตีมันหมดเลยปะ
ไม่หมดเพื่อนมาฝั่งนู้นสับเป็นเดย์สามคน
มันตีกันเองอยู่ปะ
เออตีกันเองถูกต้องเพื่อน จะออกแล้วกำแพงซ้าย
วิ่งข้าม
ออกมาแล้วออกมาแล้วเข้ามาแล้ว ในบ้านตัวหนึ่งในบ้านตัวหนึ่งในบ้านบ้านมาสาม
กูได้ฟรีตัว
สวย ตีใครอะใครวะ
เดเทกับลูซิด
โอเค ในบ้านยังอยู่บ้านสามยังอยู่
ในบ้านอยู่ในบ้านอยู่ดูให้อยู่ดูให้อยู่ดูให้อยู่
กูล็อกตายอยู่กูล็อกตายอยู่
บ้านสามอ่ะนะ
ได้ยังอยู่ตัวหนึ่ง
ใช่บ้านสามยังอยู่ยังอยู่โดนวงน่าจะตายวง
กูปล่อยนะกูปล่อยบ้านสาม
โดนวงกินเยอะบอยมันเจ็บ
เออกูปล่อยมันกูปล่อยมัน
ค้ำให้หน่อยค้ำให้หน่อยค้ำให้หน่อยให้หน่อยมันยิงกูมันยิงกู
กูค้ำให้เพื่อนค้ำให้
กูต้องถอยมาปั๊มเลือด
น็อกตายเพื่อนตาย
สวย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 
กดลูซี่ดิโบวะเฮ้ยกดลูซี่ดิกดลูซี่ดิอย่าให้มา
ตีเขาได้กูจะวิ่งขึ้นตีเขาได้กูบ้านนี้บ้านนี้บ้าน mark สี่ดูอยู่ดูอยู่บ้าน mark สี่อยู่บ้าน mark สี่
กี่ตัว
ตัวเดียวเห็นตัวเดียวเสื้อขาว
ไอ้เหี้ยโบไปลึกจังวะ
สองตัวสองตัวสองตัวสามตัวสามตัวหนึ่งนัด สามตัว
ฟังนะบ้าน mark 4 3ตัวบอยเอาคิวได้มันไม่มีมุมเล่น
โอเค โบกลับมาช่วยเพื่อนได้เปล่า
โบ
กลับแล้วพี่กลับแล้วกลับแล้ว
เชี่ยโบไปนู่นเลยเหรอวะมันเคลียร์ไปแล้วเหรอ
เออโบลึกไป
เฮ้ยมึงดันมาหากูคนหนึ่งได้ปะกูจะเดินไปหน้ากระดาน
รอก่อนรอก่อนกินรอโบก่อน
กูรอกูรอกูรอ
เราแค่ 3 คนเราคนไม่พอ
เออกูต้องการที่จะไปเดินดักเขาอ่ะ
โดนไม่นึง
เดี๋ยวให้โบไปช่วย
เขาเดินขึ้นมา
จะน็อก
ไปปิดเลยไปช่วยปิด
อู้เจ็บมาก2 เม็ด1คน
มันอยู่ด้านล่างหมดเลยถูกไหม
เม็ด 1คนใช่อยู่ mark 4 3 ตัว
ใช่ใช่ใช่ในบ้านหมดเลยเพื่อน
โอเค
ยาแตกแล้วยามอไซค์แตกมันออกไม่ได้
แล้วก็ระวังขวาเปิดอย่าให้บ้านมุมอย่าเปิดบ้านนะ มันโดนข้างบนกดมันโดนข้างบนกด
โอเคมันข้างบนกดข้างบนอยู่ mark 3 mark 3กดมัน mark 3กดมันอยู่
บอกค้ำให้หน่อยได้ปะ
mark 3กดมันอยู่
ได้
พี่จะวิ่งมาชิดพี่จะวิ่งมาชิด
mark 3กดมันอยู่ดู map ไว้
กูยิงประตูมันแตกนะในรถมีมอไซค์อยู่คันหนึ่งยิงยางได้ปะ
โอเค
ไม่ยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้ว
โอเคโอเคโอเค
ปอยดูมุมกูเห็นเปล่า
กินรอนะอย่าเอามันต้องออกมัน
เข้าใจเข้าใจ
กูรัด
ต้องออก
เข้าใจเข้าใจ
คิวมากูรัดคิวมากูรัดคิวมาในบ้านโดนไปอีกเม็ดนึง mark 5โดนไปอีกเม็ดนึง
โอเคโอเค
mark 3 น็อก mark 3 น็อกบอย mark 3 น็อกบนหัว
บนหัวขวามือมึงมีคนนะบนหัวน็อกบนหัวน็อก
เดี๋ยว
รอปิด
น็อกมีอีกตัวนึง
กูขึ้นมากู
โดดออกมาโดดมา สังกะสีโฟกสังกะสีด้านขวา
พยายามดูอยู่เพื่อนพยายามดูอยู่
ตรงไฟตรงไฟ
สังกะสีตาย
โอเคเหลือด้านขวาด้านขวาน็อกหนึ่งกินขึ้นเลยกิน
บอย กินช้อนได้ไหม
กูช้อนอยู่
ไม่กินแป๊บกินมาชุบแล้วเพื่อนค่อยๆ
โอเคนั้นรอนะรอ
ไม่แค่ขึงเนินแค่ขึงเนินแค่ขึงเนิน
แค่ขึงเป็น RX ไม่รู้ที่อะไร
ขึงไว้ขึงไว้ อย่าเปิดมุมขวาอย่าเปิดบ้านอย่าเปิดบ้านมาร์คห้า
เออนะ โอเคให้กูถอยลง
เนี่ยกระสุนจะหมดเหลือ16นัดได้สัตว์
โอเคโฟมากับกูได้
กูถอยลงกูถอยลง
โอเคนิดเดียวบอเพื่อน
มึงต้องวิ่งมาตรงนี้กูต้องมาค้ำตรงนี้ก่อน
โบครับมันอยู่บนหัวเราประมาณ2-3 ตัวเลยโบ
พี่บอยในเนี้ยมันหลายตี้มากวันนี้น่าจะยังไม่ออกมา
โบเมื่อกี้ตอนผมวิ่งไปอ่ะโกลเด้นแคทเป็นไงบ้างอ่ะ
ตายห่าหมดเลยพี่
ข้างในเหรอ
โอเค
ได้มันเข้าไปซักกันข้างในหมดเลยผมเลยวิ่งไป
คือข้างในอ่ะมันต้องขึงกันด้วย
ได้แค่นี้โฟกกูก็เหลือแ
โอเคบอย thank you โอเค
คือ
ค่นี้
พอละไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คือข้างในอ่ะไอ้เหี้ยข้างในน่ะประมาณ 3-4 ตี้เลย
กูแม่งมีน้อยมัน
โอเค
มีซาเวีย
บอยยา5เอาไหม
อีกาโกลเด้นแคท
เฮ้ย แป๊บมีตรงนี้ตีหนึ่ง
โอเคน่าจะดันออกมาแล้ว
เห็นปะโฟกเห็นปะ
เห็น
เห็นเพื่อนเห็น
เห็น อยู่ตรงนั้นตัวหนึ่ง
คือซาเวียอีกาโกลเด้นแคทแล้วอ่ะแน่ๆในนั้น
เราจะ
ฟ
อ่ะแต่โกลเด้นแคทหมดั
ง
ฟังอยู่
มึงสองคนขึงซ้ายไว้ถ้าซ้ายบนหัวโผล่มาบอกกูกับโฟกขึ้นไปช่วยยิงได้
เทียบก่อนพี่เทียบก่อนเทียบก่อน
อ่าฮะประมาณนั้น ปล่อยเรียกกูแล้วกันนะตำแหน่งมึงเป็นตากูอาจจะไปช่วยเพื่อน
อาจจะมาเล่นแถวห้องน้ำ ได้ยินเสียงเมื่อกี้กุบกับกุบกับอยู่
ไอ้บอยในความว่าขึงอะ
โฟกมึงดูตรงนี้ให้กูดีกว่าวะ
ไงเพื่อน ดูไหน 5 ได้บอย
นี่มึงมาอยู่ตรงกูแล้วดูห้า
คือก็แค่รอพี่กินก็แค่รอก็แค่รอ
เกต
เดี๋ยวกูคุมเองเดี๋ยวกูคุมเอง
พี่ฟังเสียงไว้
อ่าฮะเข้าใจเพื่อน
ฟังนะพี่กินพี่ฟังเสียงไว้พอมันมาปุ๊บพี่ได้ยินเสียงปุ๊บแจ้งเดี๋ยวเพื่อนยิงก่อนแล้วพี่ค่อยขึ้นไปปาด
บอย กูยา 5 นะแบ่งไปได้นะเพื่อน
มันโผล่
กูยังไม่มีมุมนอนที่ดีเลยว่ะ
ตรง mark สามเลยมันโผล่ตรง mark เดี๋ยวรอมันรอวงเว้ยเดี๋ยวรอเว้นวงต่อไป
กูลงมา
แป๊บนึงนะถามนิดนึงโบหลุมตรงนี้เคลียร์ปะ
ตรงที่ผมไปเหรอเคลียร์พี่
โอเค
อย่าให้มันวิ่งมานะโฟเมื่อกี้มันกูยิงกดมันไปแล้วมันจะวิ่งมา2ตัวกูยิงกดมันไป
โอเควิ่งไม่ได้วิ่งไม่ได้ โอเคออกขวาตัวออกขวาคู่เลยเพื่อน
อย่าพลาดน็อกนะโฟก
smoke ละ smoke หน้าผมละมา
เข้าใจเพื่อน
smoke หน้าผมละ
โอเคมีค้ำอยู่ตัวหนึ่งกูเห็นแล้วมันเหมือนพยายามจะเอารถว่ะ
ตำแหน่งไอ้โบช่วยได้อ๋อได้อยู่โอเคได้
มันอยู่ตรงนี้นะมันอยู่ตรง3 2ตัว
โอเค
ได้หมดเลยพี่
ไม่แน่ใจว่า sniper หรือเปล่า
โฟกขยับมาเล่นตรงนี้ให้หน่อยได้ป่ะจะได้ยืดหยุ่น
มันต้องเข้ามาหาเรา
ตรงไหนเพื่อน5เลยเหรอให้กูดันไว้ใช่ไหมี่
น ตรงนี้ขยับมานะข้างหน้าเนี่ย
อ๋อได้
แล้วดูว่ามุมเปิดซ้ายป่ะถ้าเปิดกลับไปเล่นที่เดิม
ไอ้ผมเหมือนพี่จะต้องไปนอนหลุมมึงเดี๋ยวพี่รอช้อนซ้ายดีกว่า
เปิดแป๊บนึง เฮ้ยไม่เปิดเพื่อนไม่เปิดสวย
อีกเนินหนึ่งอ่ะอีกเนินหนึ่งอ่ะ
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
ดูว่าเปิดซ้ายไหมซ้ายมืออ่ะ
โอเคไม่เปิดไม่เปิดมุมกูฟรีเลย
โอเค
เฟียวเฟียว
จะได้ยืดหยุ่นได้
มีตัวค้ำหนึ่งตัว
ฟังนะกูนอนเนินต่ำตรงนี้
ที่เดิมกิน mark 3โผล่
บอยมันกลับขึ้นไป5ว่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโฟ
ดูไว้ตลอดนะพี่ดูไว้ตลอดนะตรงเนี้ย
มันกลับไปบนนี้
กมึงไม่ต้องแจ้งอะไรถ้าแบบอันตรายจริงๆค่อยแจ้งเดี๋ยวกูจะคุยกัน3คน
อือฮึ อือฮึ
ฟังนะเว้ยของกูอ่ะจะเป็นตัวตกไปชกข้างบนเข้าใจปะสุดท้ายวงมันต้องเข้ามาเว้ย
โอเค โอเค
มึงต้องไปตายให้กูบอยเก็ตใช่ปะ
มัน กูดูให้อยู่ โฟกฝากเก็บฟีดด้วย
อือ
หลักๆเจมกับเจเยิงเหลืออยู่ QC
เก็บไว้ไม่ต้องพูดนะเก็บไว้แล้วค่อยพูดตอนที่ที่ถาม
อือ
มันไม่น่าจะลงซ้ายนะกูเห็นหมดเลยโฟกไอโบชัวร์ 100% แถบนี้ทั้งหมดเลยโบ
อืมอืมอืม
กี่ตัวพี่
เห็น2
แป๊บนึงนะมันคือที่ RX อะไรใช่ปะ
ใช่ใช่
ใช่
โอเคโอเคโอเค ถ้า คิวฟีดมาน็อกจะเอาปะ
ไม่รอก่อนรอก่อน
โอเคเข้าใจ
mark 5 smoke
ดูจังหวะดูจังหวะกินขยับออกขวาไม่อีกกิน มึง
แต่อยู่
mark 5
ลุกเลยลุกเลย
แถวห้องน้ำ
พยายามเปิด
กินลุกเดินเลยมานอนตรงนี้กินนี่มานอนตรง
แถวห้องน้ำผมแล้ว
mark กู เพราะซ้ายกูมองเห็นหมดเลยเว้ยมึงไม่ต้องห่วงว่าใครจะลงมาตบมึง ห้องน้ำมาเล่นได้ปะห้องน้ำมาเล่นไม่ได้นี่โบ
บอย mark 5 สองตัว นี่มันจะมา mark 3เพื่อนบอยดูแบบนิดนึง
ใช่พี่ห้องน้ำเล่นไม่ได้
mark 3 จะพยายามมาหากู
โอเค
แต่แค่มันอยู่แค่หลุมเพื่อนมันอยู่แค่หลุมห้า
อย่าให้มันมาก็พอ
มาหลุมแล้วมาหลุมตรงนี้หนึ่งคน mark 3 กูค้ำไม่ได้หมดว่ะ
โอเค มึงคิดว่ามันจะเอามึงหรือเปล่า
ไม่เอามันเอากูไม่ได้ยาก
โอเค จบ
เห็นเพื่อนมาแล้ว
กินเหยียบขึ้นไปอีกได้ปะ ไปตรง mark กูเลยใกล้ๆต้นไม้หน่อย มึงต้องช่วยโบแล้วช็อตเนี้ย
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งซาเวียน็อก ได้คิวมาเพื่อน
สวยเพื่อน
mark 5หน้ากูต้องปั๊มยาบอยมันอยู่
สวยพี่
โอเคโอเค
mark 3หนึ่งตัว
กูไม่ต้องเงยใช่ปะ
ขอพูดนิดนึงซาเวียเหลือ2
กู pop flash ไปนะ
เฮ้ย
pop flash หลบ
ใกล้กู
กูดูให้กินกูดูให้
ใกล้เลย
อยู่บนหัวมึงเออรู้แล้วรู้แล้ว
ประชิด
กูดูให้อยู่กูดูให้อยู่
ฟังนะนอนอยู่ข้างหน้ากูเลย
โอเคโอเครู้เรื่อง กูโดนยิงนะกูโดนยิงจากทางห้องน้ำจากทางห้องน้ำ พี่ปั๊ม first พี่ปั๊ม5 วิ5วิ 5วิ5วิกูใช้5วิกินเล่นก่อน
จะใช้กูจะใช้กู
กูเห็นแล้วตัวชิดกินอ่ะ
สองตัว
เสร็จละเสร็จละเสร็จละ
สองตัวกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
ถ้าเจ็บกูเอาให้
โอ้มันเป็นไฮกราวรอแป๊บหนึ่ง
ฟัง กูยิงเจ็บเมื่อไหร่นับ1 2 3กินกับโบขึ้นพร้อมกันซ้ายขวา
เรื่อง
กูเจ็บเอาดิเอาดิเอาดิมันต้องเอากูไอ้โฟกฝ่ายมาชุบ
แป๊บนึงเพื่อน
สวย
ครับก่อน
โบต้องขึ้นขวาสวย
ช่วยไปครับพี่บอย
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
ตัวดีแล้วดิ
เยี่ยม
สวยสวย
ฟัง QC 3 คนไอ้ QC 2ซาเวีย1
ปั๊มยาอยู่
กู QC 2ซาเวีย1นะ
เข้าใจแล้ว
โอเคเหลือ
ตัวเดียว
QC ตัวเดียว
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
ตัวเดียว
รอก่อนรอก่อนรอกูชุบก่อน
รออยู่รออยู่เดี๋ยวกูจะไปชิดไอ้โบกูจะไปชิดไอ้โบ
เลยพี่ ผมชิดเนินผมชิดแค่เนินผมชิดแค่หินจะฟังเสียงพี่
พี่มาช่วยมึงไอ้โบ
พอละผมฟังเสียงละ
กูเสร็จแล้วโฟก กูติดมึง
พี่มาแล้วน้อง
ไอ้กินติดโบกูติดไอ้โฟ
กำลัง
เดี๋ยว
กรอหาตำแหน่งก่อน
พี่อยู่ในระยะที่ช่วยมึงได้แล้วน้อง
บอย กูตรงนี้ได้ตรงนี้กูเล่นได้
โบนอนเนี่ยใช่ปะงั้นพี่เป็นตัวล่อมึงแล้ว
โอเค
แค่ลองอ่ะกูหาตำแหน่งไม่ได้น่าจะหลุมสามป่ะเพื่อน
โบพี่เป็นตัวล่อไหม
บอยเอาน้ำมาดิมีป่ะ
มีให้ขวดเดียว
เออ
พี่อยู่เนินหลังมือโบ
อ๋อมันลงข้างล่างไอ้โฟก
ตั้ม
โฟกวนมาหาเพื่อนโฟกวนมาหาเพื่อนมารวมมารวมมารวม
ให้กูกับโบบนไหม
โอเคเพื่อน
เดินมาเดินมารวมไอ้สัตว์เอ้ย
ไอ้โบมาโบ
โอ้ยเอ้ยขอโทษขอโทษขอโทษ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มากับกู
ขอโทษขอโทษ
โบกูรออยู่
นี่อยู่หน้าอยู่หน้าจ่อหัวมาเลยจ่อหัวมาเลยตัวเดียว
มาพี่กินมา
กินเอา
เจ็บไม่โดนไม่โดนโอ้โห
โอ้โหเจ็บเจ็บนะ
สวย
เพื่อนมันได้เปรียบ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 
เกือบแล้วไอ้สัตว์ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้แชมป์โอเค
สวยแล้ว
ไอสัตว์เจ็บ
เย็ดแม่จากบนสุดสู่ล่างสุดไอ้สัตว์
แชมป์ไม่ดีไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยบอกปากลั่นไปเจ็บไปก่อนเลยไอ้เหี้ยไม่โดน เจ็ดแม่
ไม่มีผมอะไรก็ดีขึ้นนะ
ไอ้เหี้
เฮ้ยได้กี่ตัววะ
ย